รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนในโควตาพิเศษ แก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาครั้งที่ 1 ผลงานระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ถึง 31 มีนาคม 2565 ผู้รายงาน นางสุมลรัตน์ โยธพล ตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ บรรจุรับราชการวันที่ 20 พฤษภาคม 2529 ปัจจุบันมีอายุราชการ 35 ปี 10 เดือน สถานศึกษา โรงเรียนน้ำพองพัฒนศึกษา รัชมังคลาภิเษก สหวิทยาเขตพระธาตุขามแก่น วุฒิการศึกษา ระดับปริญญาตรี วิชาเอกภาษาไทย วิชาโทภาษาอังกฤษ ปริญญาโท สาขาการสอนภาษาไทย ผลงานระดับประเทศ ครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียนแข่งขันประกวดเรียงความระดับประเทศสภาผู้แทนราษฎร นายกฤษดาม้วนโคกสูง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ได้รางวัลระดับดีมาก รับโล่และเงินรางวัลจากสภาผู้แทนราษฎร จากการประกวดเรียงความและวีดิทัศน์เพื่อเฉลิมฉลองวันแห่งประชาธิปไตยสากล International Day of Democracy หัวข้อ สิ่งที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตยในวิกฤตโควิด-19 เป็นครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียนจัดทำโครงงานคุณธรรม เด็กดีของสังคมของธนาคารออมสิน โดยนายณัฐวุฒิ ดงเจริญ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 เขียนเรียงความความกตัญญูต่อแผ่นดิน ต่อผู้มีพระคุณ และนำเสนอโครงงานคุณธรรมหัวข้อ รักสายน้ำ ได้รับเกียรติบัตรภาวะผู้นำทำคุณประโยชน์ต่อชาติบ้านเมือง เป็นครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียนประกวดการพูดเล่าเรื่องด้วยภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นของสำนักงานราชบัณฑิตยสภา โดยนายพายุพัฒน์ โคตรหลักคำ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 หัวข้อ ท้องถิ่น ที่มา ภาษา และวัฒนธรรมของดีเมืองน้ำพอง ผลงานการใช้ความรู้ความสามารถทักษะภาษาไทย ด้านการเขียนและการอ่าน ทั้งบทร้อยแก้ว ร้อยกรอง มีผลงานด้านการเขียนและการอ่านเพื่อใช้เป็นสื่อการเรียนรู้ ทั้งในโรงเรียนและสถานศึกษาอื่น นอกจากนั้นยังมีบริการกิจกรรมชุมชน เช่น บทอาเศียรวาท บทเทิดพระเกียรติ บทสารพัน บทละคร บทผญาภาษิต หัวข้อ วิถีเศรษฐกิจพอเพียง พระคุณแม่ ครู ปูชนียบุคคล สมุนไพรไล่โควิด ตำนานห้วยเสือเต้น ลำน้ำพองลือไกล ฮีต 12 ของดีอีสาน สาธิตการอ่านทำนองเสนาะ การขับเสภา บทสวดสรพันธ์ เพลงกล่อมเด็ก เพลงพื้นบ้าน ผลงานการจัดแหล่งเรียนรู้วิถีเศรษฐกิจพอเพียง ตามรอยเท้าพ่อ ถักทอความฝัน สร้างสรรค์สิ่งแวดล้อม โดยการจัดบรรยากาศแบบคติชนวิทยา โฮงมูลมังอีสาน สร้างสื่อเรียนรู้เกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น เพื่อสืบสานความเป็นไทย วิถีชุมชน และกระตุ้นจิตสำนึกรักบ้านเกิด ด้านการปฏิบัติงานวิชาการและงานด้านอื่นๆของสถานศึกษา งานวิชาการ เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย จัดทำหลักสูตร โครงสร้างการจัดการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้ สื่อนวัตกรรม กิจกรรมการเรียนรู้ การวัดประเมินผล การนิเทศ การอบรมสัมมนา งานอาคารสถานที่ ด้านการออกแบบรูปแบบการจัดกิจกรรม ทำหน้าที่งานอาคารสถานที่ ดูแลความสะอาดเรียบร้อยของอาคารสถานที่ สาธารณูปโภค การจัดห้องเฉลิมพระเกียรติ สวนภาษาศิลป์ การออกแบบ ติดตั้งป้ายนิเทศเพื่อการประชาสัมพันธ์ งานพระราชดำริ ห้องเฉลิมพระเกียรติ เศรษฐกิจพอเพียง สวนพฤกษศาสตร์ จัดห้องเฉลิมพระเกียรติ แสดงภาพพระราชประวัติ พระบรมฉายาลักษณ์พระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ จัดสวนหย่อมแนววิถีอีสาน เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับขนบธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่น งานเวรยามรักษาการ ทำหน้าที่ตรวจเวรยามรักษาการ หัวหน้างานเวรสวัสดิการประจำวัน งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งของโรงเรียน ส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนและกิจกรรมท้องถิ่น เป็นผู้เขียน แต่งบทร้อยกรอง คำกล่าว สคริปต์ เป็นผู้แต่ง ผู้อ่าน ขับลำนำบทร้อยกรอง เช่น อ่านบทอาลัย การขับร้องสรภัญญะ บทเพลงพื้นบ้าน ประสานงานกับปราชญ์ชาวบ้าน เพื่อประสานสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนและชุมชน สนับสนุนกิจกรรมและดูแลนักเรียน โดยการบริจาคทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่ขาดแคลน
พี่น้องเอ๋ย อันว่าความรู้นั้นผู้ใดหมั่นอ่านเขียน ฟังดูๆ คอยเพียรจื่อจำเอาไว้ เฮียนหนังสือฝึกฝนท่องบนบ่ได้ขาด นำฮองปราชญ์เพิ่นไว้ เจ้าสิได้ฮุ่งเฮืองซั้นแหล้ว